ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดมา ชีขออัญเชิญบทพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่า เรื่อง ความทรงจำในการตามเสด็จต่างประเทศทางราชการ ที่มา อินเทอร์เน็ตอาร์ไคฟ์ สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ฉบับนี้พิมพ์ในงานรับพระราชทานเพลิงศพ พระยารัตนภักดี แจ้ง สุวรรณจินดา ทจ ทม ในพระบรมราชานุเคราะห์ ณ เมรุหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ความทรงจำในการตามเสด็จต่างประเทศทางราชการ พระราชนิพนธ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ข้าพเจ้าเคยคิดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าการไปต่างประเทศย่อมเป็นการสนุกสนานน่าตื่นเต้นยิ่งนัก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว นับตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมา เมื่อข้าพเจ้ามีอายุเพียง สิบเก้า ปี ได้ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับมาอยู่เมืองไทย พร้อมด้วยลูกสาวคนโต ซึ่งมีอายุยังไม่ถึงขวบครั้งนั้นแล้ว จนมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้เคยย่างกรายออกไปจากบ้านเกิดเมืองนอนอีกเลย ทั้งนี้ก็เพราะพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระทัยไว้อย่างแน่วแน่ว่าจะไม่เสด็จออกนอกประเทศ ถ้าไม่ทรงมีเหตุที่สำคัญพอ ในฐานะที่ทรงเป็นพระประมุขของชาวไทย สมควรที่จะประทับอยู่ในบ้านเมือง เพื่ออยู่ใกล้ชิดกับราษฎรของท่านให้มากที่สุด ถึงแม้เมื่อเสด็จแปรพระราชฐานก็ทรงแปรอยู่ในประเทศเรานี่เอง ทางเหนือบ้าง ทางใต้บ้าง แล้วแต่โอกาสจะอำนวย ไม่ได้เคยทรงคิดที่จะเสด็จไปทรงสกีนอกประเทศตอนหน้าหนาว หรือเสด็จเมืองใกล้เคียงเพื่อทรงเที่ยวเตร่ซื้อของ หรือเปลี่ยนบรรยากาศอย่างคนอื่นในฐานะเดียวกันนี้เลย ส่วนข้าพเจ้าก็ไม่เคยคิดที่จะไปไหนถ้าท่านไม่เสด็จ ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ข้าพเจ้าได้ตามเสด็จต่างประเทศเป็นครั้งแรก โดยไปสาธารณรัฐเวียดนามทางราชการ State Visit เป็นเวลาเพียง สามถึงสี่ วัน ต่อไปพระเจ้าอยู่หัวเสด็จอินโดนีเซียและพม่าอีกสองประเทศ ข้าพเจ้าก็ได้ตามเสด็จไปด้วยอีก ระหว่างนั้นเองก็ได้ข่าวว่ารัฐบาลกำลังดำเนินการติดต่อกับรัฐบาลอเมริกาและรัฐบาลของประเทศต่างๆในยุโรปหลายประเทศ เพื่อเตรียมการเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมประเทศต่างๆเหล่านั้นทางราชการ รวมทั้งสิ้น สิบห้า ประเทศด้วยกัน เนื่องด้วยการที่จะเสด็จครั้งนั้นจะเป็นการใหญ่ ใช้เวลาหลายเดือน เพราะการเสด็จเยือนประเทศต่างๆติดต่อกัน จึงไม่คุ้มกับการที่จะเสด็จกลับมาเมืองไทย จนกว่าจะเสด็จเยี่ยมประเทศต่างๆเหล่านั้นจนครบถ้วนแล้ว รัฐบาลเห็นใจเราที่จะต้องจากลูกตั้งสี่คนไปเป็นเวลาหลายเดือน ตอนนั้นลูกๆก็ยังเล็กมาก ถ้าทิ้งไปนาน นอกจากจะคิดถึงแล้วยังเป็นห่วงอีกด้วย รัฐบาลจึงสั่งให้จัดหาที่พักให้เราที่ประเทศสวิต สำหรับเป็นศูนย์กลางในการที่จะเดินทางต่อไปยังที่ต่างๆ เป็นบ้านที่ใหญ่พอประมาณ มีชื่อว่า ฟรองซาเล่ อยู่บนภูเขาระหว่างเมืองโลซานกับมองเตรอ ในสวิตฝรั่งเศส ที่ตำบล ปุยดูส เชกสเบอร์ เราจึงสามารถหอบลูกทั้งสี่คนไปอยู่ด้วยได้ เวลาเราไปราชการก็ทิ้งลูกไว้กับคุณยายผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ ครูและพี่เลี้ยง กลับมาแต่ละครั้งคราวก็ได้พบลูกและอยู่กับลูกบ้างพอคลายความเหน็ดเหนื่อยใจ การตามเสด็จอเมริกาและยุโรปเมื่อหน้าร้อน พอศสองพันห้าร้อยสาม นับว่าเป็นการตามเสด็จทางราชการครั้งใหญ่ที่สุดครั้งแรกของข้าพเจ้า รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าตื่นเต้นไปหมด การตระเตรียมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็นับว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงเรา โดยเฉพาะสำหรับตัวข้าพเจ้าเอง เพราะการที่เสด็จไปตั้งสิบห้าประเทศก็ต้องเสียเวลาหลายเดือน คือตั้งแต่หน้าร้อน ฤดูใบไม้ร่วง จนถึงหน้าหนาวหิมะตก เสื้อผ้าจึงจำต้องเตรียมไปสำหรับทุกหน้าและทุกโอกาส ในชั้นต้นข้าพเจ้าได้เชิญผู้ใหญ่หลายคนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศ ในฐานะเป็นภริยาราชทูตมาสอบถามและปรึกษาเรื่องการแต่งกาย จากการสนทนาครั้งนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ทราบว่าผู้ที่ได้รับเชิญไปในงานอุทยานสโมสรของราชสำนักเซนต์เจมส์เขาแต่งกายกันอย่างไร เวลาภริยาราชทูตเข้าพบประมุขของประเทศในงานใหญ่หรูหราแต่ละครั้ง แต่งกายกันอย่างไร แต่แล้วผู้ให้การแนะนำของข้าพเจ้า ต่างก็ลงความเห็นพ้องกันว่า พวกเขาไปในงานหรูหราเหล่านั้นในฐานะเป็นเพียงภริยาของทูตเท่านั้น เช่นเดียวกับภริยาทูตประเทศอื่นๆ ไม่ได้ดีเด่นไปกว่าภริยาทูตทั้งหลายแต่อย่างไร ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จไปในตำแหน่งพระบรมราชินีนาถของไทย เป็น First Lady ของเมืองเรา และยังทรงเป็นผู้แทนของหญิงไทยทั้งชาติ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ คนละเรื่องกับเรื่องของเกล้ากระหม่อมฉันทั้งหลาย ตกลงก็เป็นอันว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าควรจะแต่งกายอย่างไรจึงจะสมควรและเหมาะแก่โอกาสแต่ละโอกาสในการตามเสด็จอเมริกาและยุโรปครั้งนั้น แต่ไหนแต่ไรมาคนไทยเรามักชอบแต่งกายกันตามสบายให้เหมาะแก่ความสะดวก ความประหยัดและอากาศของเมืองเราเท่านั้น ฉะนั้นเครื่องแบบประจำชาติของเราจึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่มีประจำอยู่เป็นแบบฉบับอย่างของเพื่อนบ้านใกล้เคียง จนเป็นที่รู้จักแพร่หลายกันทั่วโลก เช่น สารีของชาวอินเดีย เครื่องแต่งกายของชาวจีน และกิโมโนของชาวญี่ปุ่น เป็นต้น บรรดาพวกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด ต่างก็แนะนำให้ข้าพเจ้านุ่งผ้าซิ่นอย่างไทยๆนี่แหละ ไปทุกหนทุกแห่ง ข้าพเจ้าก็ยังไม่กล้าตกลงใจที่จะกระทำตาม เพราะมีปัญหาขัดข้องเรื่องเสื้อที่จะสวมกับผ้าซิ่น ด้วยเรายังไม่มีเสื้อที่จะใช้เป็นแบบฉบับ เมื่อสมัยสมเด็จพระพันปีหลวง ทรงหมายถึงสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง ท่านทรงผ้าโจงกระเบนอย่างไทยๆ เราครั้งกระโน้น ฉลองพระองค์เป็นคอปิดแขนหมูแฮม แบบพระราชินีอเล็กซานดรา อันเป็นแบบที่นิยมกันมากของชาวยุโรปในสมัยนั้น ซึ่งข้าพเจ้าจะนำไปใช้ในครั้งนี้หาได้ไม่ เมื่อตอนตามเสด็จสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงไปสิงคโปร์ สมเด็จพระพันปีหลวงก็ทรงชุดฝรั่งอย่างเต็มที่ ต่อมาข้าพเจ้าได้ให้ช่วยกันค้นหาพระรูปพระมเหสีของรัชกาลก่อนๆ ที่มีอยู่ในวังหลวงและของเจ้านายองค์อื่นๆมาดู สมเด็จพระพันวษาทรงพระภูษาเยรบับจีบ สายรัดพระองค์ทอง หัวก็เป็นทองฝังเพชร ทรงฉลองพระองค์พระกรยาว มองผาดผาดเห็นคอฉลองพระองค์ตั้งสูง คล้ายเสื้อราชปะแตนของผู้ชายสมัยนั้น ทรงสะพัก เป็นสบายปักทับฉลองพระองค์ ครั้นดูให้เก่าไปกว่าสมัยรัชกาลที่ห้าตอนต้น และกลางแผ่นดินไปจนถึงสมัยสมเด็จพระเทพในรัชกาลที่สี่ ก็เห็นว่าท่านทรงพระภูษาจีบผ้าเขียนทอง หรือไม่ก็ทรงผ้าเยรบับอย่างผ้าทรงของสมเด็จพระพันวษา ทรงสายรัดพระองค์ทองหัวฝังเพชรเช่นเดียวกัน ทรงสะพักปักทับแพรจีบไม่ได้ทรงฉลองพระองค์ ครั้นดูให้ใหม่กว่าสมัยรัชกาลที่สี่และที่ห้ามาถึงรัชกาลที่หก แบบพระวรกัญญา ก็คือทรงผ้าซิ่นป้าย ส่วนฉลองพระองค์ตามแบบฝรั่งสมัยหลังสงครามโลกครั้งแรก ซึ่งถ้าจะนำมาใช้ในสมัยนี้ก็ดูไม่เหมาะ ดีไม่ดีหนังสือพิมพ์ต่างประเทศก็จะวิจารณ์กันยุ่งใหญ่ว่าเสื้อประจำชาติไทยที่พระราชินีทรงนี่แบบไหนกันแน่หนอ ฝรั่งก็ไม่ใช่ ไทยก็ไม่เชิง ในที่สุดข้าพเจ้าก็ตกลงใจว่าจะใช้เครื่องแต่งกายทั้งแบบไทยและสากล ซึ่งทั่วโลกนิยมในการตามเสด็จครั้งใหญ่นี้เห็นจะเข้าทีที่สุด ดูจะเหมาะแก่โอกาสและอากาศกว่าการแต่งไทยอยู่อย่างเดียว นอกจากนี้ใครๆก็เห็นว่าไทยเราแต่งกายแบบประสมประเสกันมานานจนชินในตาแล้ว ครั้งนี้ก็น่าจะอนุโลมใช้ทั้งสองอย่างได้ ไม่น่าจะทำเป็นไทยแท้อยู่แต่อย่างเดียว ดูแต่เจ้านายญี่ปุ่น ทั้งๆที่มีกิโมโน ซึ่งทั่วโลกรู้จักว่าเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติ ก็ยังทรงใช้ชุดสากลในบางโอกาส เพื่อความสะดวกและความสบายมานานแล้ว โดยมากการไปต่างประเทศทางราชการแบบนี้ แต่ละประเทศมักส่งหมายกำหนดการมาให้ล่วงหน้า พร้อมทั้งการแต่งกายของฝ่ายชายและฝ่ายหญิงในงานแต่ละงานด้วย โดยมากถ้าเขาให้ฝ่ายชายที่เป็นทหารแต่งเครื่องแบบ ผู้ที่เป็นพลเรือนก็ต้องแต่งมอร์นิ่งโค้ท และสำหรับผู้หญิงเขาบอกมาเสร็จว่าให้สวมหมวกและถุงมือ หรือไม่ก็เครื่องแต่งกายประจำชาติ หมวกและถุงมือสำหรับชุดสากลของผู้หญิงที่แต่งไปงานที่เมืองฝรั่ง เป็นของจำเป็นเท่ากับรองเท้าและกระเป๋าถือในการแต่งกายไปงานของเมืองเราทีเดียว ถ้าขาดไปเสียเขาก็ถือว่าแต่งกายไม่ครบถ้วน มีผู้บ่นว่าเหตุใดข้าพเจ้าจึงชอบสวมหมวกเวลาไปต่างประเทศ นอกจากไม่สวยแล้วยังไม่เป็นไทยอีกด้วย ข้าพเจ้าขอตอบว่า เมื่อแต่งไทยก็ไม่ได้สวม ที่สวมตอนแต่งสากลก็ไม่ใช่ว่าชอบ แต่แต่งเพื่อให้ถูกระเบียบสากลที่เขาใช้กันในต่างประเทศต่างหาก สำหรับเครื่องแต่งกายชุดไทยซึ่งข้าพเจ้ากะไว้ว่าจะใช้เป็นแบบฉบับในการตามเสด็จครั้งนั้น ข้าพเจ้าได้ขอให้หม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาคไปพบกับอาจารย์ผู้ใหญ่ที่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์ไทย ให้ช่วยกันค้นคว้าเครื่องแต่งกายแบบไทยสมัยต่างๆมาดูกัน แล้วให้อุไรลืออำรุง ช่างตัดเสื้อที่ตัดให้ข้าพเจ้ามานานปี ช่วยเลือกแบบต่างๆที่ได้มาครั้งนั้น มาประสมประเสกันจนเกิดมีแบบเสื้อชุดไทยขึ้นหลายชุด แต่ละชุดเหมาะแก่โอกาสและสถานที่ โดยเฉพาะผ้าซิ่นและเสื้อแขนกระบอกทำด้วยผ้าไหมของเราเอง เป็นที่นิยมชมชอบของชาวต่างประเทศ เพราะเป็นแบบที่เรียบไม่ล้าสมัยง่ายๆ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไทยก็นิยมใช้แบบเหล่านี้มากขึ้นทุกที จนกระทั่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายไปในต่างประเทศ ในที่สุดก็กลายเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติไปแล้ว สำหรับเครื่องแต่งกายชุดสากล รัฐบาลในสมัยนั้นมีความห่วงใยและเต็มใจให้ความสะดวกทุกอย่าง สำหรับตัวข้าพเจ้าเอง รัฐบาลก็เสนอมาเป็นการภายในว่า จะต้องการให้เรียกช่างจากดีออร์มาช่วยคิดแบบและตัดเสื้อให้หรือไม่ เพราะดีออร์เป็นร้านใหญ่ของปารีส มีชื่อเสียงไปทั่วโลก พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งตอบขอบใจในความเอื้อเฟื้อของรัฐบาล ทรงขอร้องไม่ให้เป็นห่วงในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ จะทรงจัดการเอง ไม่นานต่อจากนั้นก็มีข่าวว่าช่างออกแบบเสื้อมีชื่อเสียงของฝรั่งเศสอีกรายหนึ่ง ซึ่งไม่มีร้านใหญ่โตมีชื่อเสียงเท่าดีออร์กำลังเดินทางทั่วโลกและกำลังแวะมาเที่ยวกรุงเทพอยู่ในขณะนั้น อุไรจึงแนะนำให้ข้าพเจ้าเชิญมาพูดจาดู เผื่อเขาจะได้ช่วยเหลือแนะนำเรื่องการแต่งกายที่จะใช้ในการตามเสด็จ เพราะชุดขนสัตว์ เฟอร์ โอเวอร์โค้ท ถุงมือและหมวก เป็นสิ่งที่สุดความสามารถของช่างตัดเสื้อไทยในขณะนั้น อุไรมีความเห็นว่าช่างออกแบบเสื้อฝรั่งเศสผู้นั้น เป็นผู้ที่ออกแบบเสื้อที่เรียบแต่เก๋มาแต่ไหนแต่ไร ดีที่เขาอยู่ในกรุงเทพแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาเรียกมาจากปารีส จึงเป็นอันว่าข้าพเจ้าก็ได้นายปีแอร์เบลแมงมาเป็นช่างตัดและออกแบบเสื้อผ้าสากลที่ใช้เวลาตามเสด็จไปต่างประเทศทางราชการครั้งนั้น และครั้งต่อๆไป การที่จะตามเสด็จไปเยี่ยมประเทศต่างๆในยุโรปและอเมริกาตั้งเจ็ดเดือนนี้ ข้าพเจ้าจำต้องเตรียมเสื้อผ้าสำหรับใช้หน้าร้อนที่อเมริกาและหน้าหนาวที่ยุโรป ซึ่งต้องใช้เฟอร์หลายชนิด ทั้งที่สวมและที่ห่ม เช่นตอนกลางคืนเวลาไปงานเต็มยศ พระราชินีหรือภริยาประมุขประเทศต่างๆ มักนิยมห่มเฟอร์สีขาว เวลาที่หรูน้อยหน่อย หรือตอนกลางวันที่ค่อนข้างหรูก็ห่มเฟอร์สีได้ เราไม่ค่อยทราบกันว่าเฟอร์ชนิดไหนเป็นเฟอร์ที่หรูกว่าชนิดไหน และชนิดไหนควรจะใช้ในโอกาสใด จึงจะไม่ให้ผิดแปลกไปจากคนอื่นในที่เหล่านั้น ถ้าเราพลาดไปเพราะไม่รู้ก็จะเปิ่นโดยใช่เหตุ ด้วยเหตุฉะนี้ที่ข้าพเจ้าต้องอาศัยช่างต่างประเทศมาช่วย เพราะเขาเป็นผู้รู้เรื่องเหล่านี้จริงๆ ประเทศแรกที่เสด็จพระราชดำเนินครั้งใหญ่ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม คือสหรัฐอเมริกา สิ่งที่ข้าพเจ้าเห็นว่าน่าครั่นคร้ามที่สุดครั้งนั้น คือตอนเสด็จออกให้นักหนังสือพิมพ์เฝ้า เป็นเหตุให้ความสนุกตื่นเต้นที่จะได้ไปอเมริกาเป็นครั้งแรกแทบจะหมดไป ครั้งแรกที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกให้นักหนังสือพิมพ์เฝ้า ข้าพเจ้ายังจำได้ไม่มีวันลืมว่า ข้าพเจ้านั่งนิ่งไม่กระดุกกระดิกอยู่ข้างที่ประทับ มือเย็นเฉียบด้วยความกลัว เครื่องขยายเสียง เครื่องอัดเสียงเต็มไปหมด ไฟฉายตั้งส่องมาสว่างจ้าจนตาพร่า มีทั้งแสงวับแวบวับแวบอยู่ไม่ขาดระยะ ผู้คนช่างมากันมากมายเหลือเกิน ในตาทุกคู่จ้องเป๋งมาที่เราทั้งสอง เขาทั้งถ่ายรูป ถ่ายหนัง ถ่ายโทรทัศน์ ทั้งถวายสัมภาษณ์พร้อมกันไปหมด ข้าพเจ้าได้แต่นั่งภาวนา ขออย่าให้ใครมายุ่งกับตัวข้าพเจ้าเลย ซึ่งก็นับว่าโชคดีพอใช้ เขาไม่ค่อยยุ่งด้วยเท่าไหร่นักดอก นอกจากฉายไฟส่องหน้าและถ่ายรูปถ่ายหนังแล้ว เขาต่างก็เข้าไปรุมซักไซ้พระเจ้าอยู่หัวเป็นการใหญ่ พอทรงตอบคนนั้นเสร็จ คนนี้ก็ถาม พอคนนี้เสร็จ คนโน้นก็เริ่มถามอีก วนเวียนกันไปเรื่อย เป็นเวลาตั้งสี่สิบนาทีเต็มๆ ที่ท่านถูกนักหนังสือพิมพ์อเมริกันรุม ดูๆก็คล้ายการซักซ้อมจำเลยมากกว่าการถวายสัมภาษณ์ ในที่สุดการเสด็จออกให้นักหนังสือพิมพ์เข้าเฝ้าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราทั้งสอง ก็เสร็จสิ้นลง ข้าพเจ้าแอบถอนใจยาวด้วยความโล่งอก เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อเมริกันซึ่งมาประจำเราอยู่เข้ามาทูลถามพระเจ้าอยู่หัวว่าทรงรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ทรงหนักพระทัยไหม รับสั่งตอบว่าตอนแรกๆก็เป็นบ้าง เพราะยังไม่ทรงเคยมาแต่ก่อนเลย เขากลับชมเปาะว่าทรงเก่งมากสำหรับเป็นครั้งแรก ภาษาที่ทรงใช้ก็ไม่ใช่ภาษาของท่านเอง เขาไม่เห็นทรงมีท่าทางสะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย เขาเคยติดตามคนสำคัญของประเทศต่างๆมาหลายรายแล้ว โดยทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ หลายครั้งที่เขาได้เห็นการที่คนสำคัญออกให้นักหนังสือพิมพ์สัมภาษณ์แบบนี้ บางคนเหงื่อแตกท่วมตัว บางคนก็ติดอ่างจนพูดจาไม่รู้เรื่อง เสียบุคลิกลักษณะหมด ครั้นออกมาในโทรทัศน์ แทนที่คนดูจะเห็นใจกลับหัวเราะเยาะ หาว่าไม่ได้ความเสียอีกก็มี เพราะนิสัยคนเรามักชอบติและค่อนคนอื่น การติและค่อนแคะเป็นของง่าย แต่การที่จะทำตัวเองให้เป็นที่นิยมชมชอบของผู้อื่นนั้นยากเต็มที การตามเสด็จเยือนสหรัฐครั้งนั้นสิ้นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆ ทั้งที่เป็นเวลาเมื่อแปดปีล่วงมาแล้ว และข้าพเจ้ามีอายุเพียงยี่สิบแปดปี แต่กระนั้นก็ยังรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นที่สุด บางวันเราต้องออกจากที่พักตั้งแต่แปดโมงเช้า เดินทางโดยเรือบินหรือรถยนต์ หรือไม่ก็ออกงานตลอดเวลา เกือบไม่เคยกลับที่พักก่อนสองยามหรือตีหนึ่งเลยตลอดเดือนนั้น การเดินทางจากรัฐหนึ่งไปอีกรัฐหนึ่งของอเมริกาในสมัยนั้นก็ไม่ได้ใช้เรือบินเจ็ตอย่างในสมัยปัจจุบัน เครื่องบินกองทัพอากาศอเมริกันหรือไม่ก็เครื่องบินประจำตำแหน่งประธานาธิบดีจัดอย่างสวยงามที่เขาให้ใช้เป็นพาหนะของเรา ก็เป็นเครื่องบินสี่เครื่องยนต์ธรรมดาทั้งนั้น ถ้าสมัยนี้การเดินทางกินเวลาสี่ชั่วโมง สมัยโน้นก็ตั้งแปดหรือเก้าชั่วโมง ข้าพเจ้าเองในสมัยนั้นรู้สึกว่ายังอ่อนต่อการเดินทางมาก จำได้ว่าคราวหนึ่ง เมื่อเดินทางตามเสด็จจากสนามบินเมืองวิลเลียมสเบิร์กจะไปนิวยอร์ก ซึ่งเป็นเวลาเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้น เรือบินพระที่นั่งจึงไม่ได้บินสูงนัก เผอิญอากาศก็ไม่ดี เรือบินตกหลุมอากาศหวบหวบหาบหาบมากกว่าครึ่งทาง ประกอบกับข้าพเจ้ากำลังอ่อนเพลียอยู่แล้ว เพราะอดนอนติดต่อกันมานานหลายอาทิตย์ จึงรู้สึกเวียนศีรษะไม่สบาย เมาเรือบินมาก ถึงแม้จะทำตามที่พระเจ้าอยู่หัวทรงสอนไว้ คือให้ใช้อำนาจจิตข่มไม่ให้ยอมแพ้ แต่กระนั้นก็ยังต้องนั่งนิ่ง กระดุกกระดิกไม่ได้เลย ศีรษะพิงพนักเก้าอี้ หลับตาแน่น พอเรือบินบินวนจะลงที่สนามบินลากาเดียเมืองนิวยอร์กเท่านั้น อำนาจจิตของข้าพเจ้าก็พังทลายลง ข้าพเจ้าวิ่งเข้าห้องน้ำแทบไม่ทัน มิใหญ่ใครจะพูดกระไรอยู่หน้าห้อง จะถามข่าวไม่ว่าภาษาไทยภาษาเทศ หรือเรียกตัวกลับไปนั่งรัดเข็มขัดตามคำสั่งของกัปตัน ข้าพเจ้าก็ไม่ไหวทั้งสิ้น ยืนเกาะอ่างน้ำอยู่อย่างนั้น เมื่อโลกหายหมุนแล้วสักครู่ จึงได้ยินเสียงเคาะประตู และมีพระสุรเสียงรับสั่งให้หา เมื่อข้าพเจ้าเปิดประตูออกมาก็เห็นว่าเรือบินพระที่นั่งจอดอยู่หน้าพรมแดง ประตูเรือบินเปิดแล้ว เผยให้เห็นคนสำคัญของนิวยอร์กกำลังยืนเข้าแถวยาวอยู่ริมบันไดเรือบินเต็มไปหมด ข้าพเจ้ายังไม่ลืมความรู้สึกเมื่อตอนนั้น ข้าพเจ้ารู้ตัวว่าไม่สบายเลย ใจยังสั่นริกๆ ขาก็ยังสั่น มือเย็นเฉียบแถมยังเวียนศีรษะอยู่ด้วย แต่เมื่อใครส่งกระเป๋าและถุงมือให้ ข้าพเจ้าก็รับกระเป๋ามาถือ และสวมถุงมือเหมือนตุ๊กตาไขกล ก้าวตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวลงบันไดเรือบิน มาในท่ามกลางฝูงชน ซึ่งมากมายจนประมาณไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะในตาพร่าไปก็ไม่ทราบแน่ จึงเห็นคนมากมายนัก แต่มีผู้ยืนยันภายหลังว่ามีคนมารับมากมายแน่นไปหมดอย่างที่เห็นจริงๆ หูข้าพเจ้าแว่วเสียงร้องสั่งว่า ควีน ควีน ยิ้มหน่อยสิ แล้วก็มีการถ่ายรูป ถ่ายหนัง แสงไฟวับแวบวับแวบ จนในตามัวมองอะไรไม่เห็นเลยอยู่เป็นครู่ พอหมดแสงไฟข้าพเจ้ามองไป ก็เห็นพระเจ้าอยู่หัวทรงยืนอยู่ท่ามกลางนักหนังสือพิมพ์ ซึ่งล้อมพระองค์อยู่เป็นวงใหญ่ เครื่องขยายเสียงไม่รู้ว่ากี่อัน ผู้ถือจ่ออยู่ที่พระโอษฐ์จนเต็มไปหมด ทั้งๆที่มีอันใหญ่ตั้งอยู่ตรงพระพักตร์แล้วอันหนึ่ง ข้าพเจ้านึกในใจว่าเวรกรรมอะไรเช่นนี้หนอ ทั้งๆที่ยังมึนและเวียนศีรษะอยู่นั้น ก็อุตส่าห์มีใครคนหนึ่ง ถือเครื่องขยายเสียงอันเล็กๆ มาจ่อที่ปากข้าพเจ้าบ้าง แล้วมีเสียงถามว่า What is your impression of New York? ออกจะเป็นคำถามที่ประหลาดที่สุดสำหรับผู้ที่ก้าวลงบันไดเรือบินมาหยกๆ แต่ข้าพเจ้าก็อุตส่าห์ตอบอะไรออกไป ซึ่งผู้ถูกถามก็ดูจะพอใจ ข้าพเจ้าขอรับสารภาพว่าตอบกระไรก็จำไม่ได้เสียแล้ว จะไปถามใครก็ไม่ได้ เพราะตอนนั้นข้าพเจ้าตกเข้าไปอยู่ในวงล้อมของนักหนังสือพิมพ์และนักข่าวทั้งหลายอยู่คนเดียว ไม่มีพวกเราคนใดเลยที่เข้าไปใกล้พอที่จะได้ยินว่าพูดว่ากระไร เมื่อเราท่องเที่ยวอยู่ในสหรัฐจนครบหนึ่งเดือนแล้ว ก็พาลูกทั้งสี่คนออกเดินทางทางเรือบิน จากลอสแอนเจลิสข้ามอเมริกาไปยุโรปทางขั้วโลกเหนือ ตอนเย็นวันรุ่งขึ้นเราก็ถึงสนามบินเมืองเจนีวา จากเจนีวาเราก็ขึ้นรถยนต์ราวสองชั่วโมงไปถึงบ้านของเรา บนภูเขาที่ตำบล ปุยดูเชกสเบิร์ก ซึ่งรัฐบาลจัดถวายเป็นที่ประทับระหว่างการเสด็จเยือนประเทศต่างๆในยุโรป ยังไม่ทันได้พักหายเหนื่อยจากอเมริกา ได้อยู่กับลูกเพียงสามวันเท่านั้น ข้าพเจ้าก็ต้องออกเดินทางตามเสด็จไปเมืองอังกฤษทางราชการอีก หมายกำหนดการที่อังกฤษถ้าเทียบกับอเมริกาแล้วนับว่าเบามากทีเดียว ประกอบกับอยู่ไม่นานวัน ถ้าไม่เป็นเพราะพวกเราหมดแรงมาจากอเมริกา เราจะต้องว่าที่อังกฤษสบายไม่เหนื่อยเลย เพราะนอกจากหมายกำหนดการที่เขากะพิมพ์ให้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่มีรายการเพิ่มเติมอย่างกระทันหันเลย จบตอนที่หนึ่ง กลับมาติดตามรับฟังตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ